สวัสดีครับทุกคนฮัลโหลฮัลโหลทะเลบางกอกก็ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องของ PONBOWON และนี่คือ Reaction Reaction เย่เมื่อกี้มีเสียงตกนิดนึงไม่เป็นไรนะจ๊ะโอเคก็วันนี้อย่างที่ปกคลิปเราได้บอกไปนะครับว่าวันนี้เนี่ยที่เราถ่ายกันอยู่ก็คือเป็นวันที่ตัวของ MV เพลงนิทานพันดาว ได้ออกมาหลังจากที่เฮ้ยตอนดู trailer ก็คือแบบหลายๆคนคือแบบ oh my god คือเพลงคือ กลิ่นอายดนตรีต่างๆเสียงที่พี่กันร้องแล้วก็แบบ เนื้อเพลงคือแบบมันเป็นอะไรที่แบบ ประทับจิตประทับใจ นี่เลยแบบว่าพอ MV แบบถ้า MV ออกปุ๊บเนี่ยจะมา reaction เลยก็เนี่ย MV ได้ออกมาแล้วนะจ๊ะก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเพลงเต็มๆเนี่ย มันจะประทับจิตประทับใจขนาดไหนนะจ๊ะโอเคแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมที่จะเหมือนเคยก็คือกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ไปดูกันดีกว่าครับกับ Reaction Reaction เพลงนิทานพันดาวจากพี่กัน นภัทรประกอบซีรีส์เรื่องนิทานพันดาว หนังสือสมุดนิทานพันดาว สมัยนี้เราไม่ค่อยได้ฟังเพลงประมาณนี้กันแล้วเนาะแบบ
เธอไม่เหมือนกับคนที่เคยฝันใฝ่
เสียงคลุยได้ๆอะ
และตัวฉันก็คงไม่ใช่ใครคนนั้น แต่เพียงได้พบเหมือนเรานั้นเคยพบเจอในฝัน
พี่มิกคือหล่อมาก
หัวใจฉันเต้นไม่เหมือนเดิมเมื่อใกล้เธอ
โอ้ยมาแล้ว
เสี้ยวนาทีที่ใกล้กับเธอโลกนี้ก็เปลี่ยน แค่มีเธออยู่เคียงต้องการแค่เพียง เท่านั้น ไม่อาจหาเหตุผลข้อไหน ไม่มีสิ่งใดยืนยัน ทุกเรื่องระหว่างเรานั้นมันคืออะไร ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม นั่นคือฉันรักเธอ
ขนลุก คือฟังแล้วจะร้องไห้ตามไม่รู้ทำไม
รักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน ไป หากดาวได้ยินคำอธิษฐาน ของหัวใจ กี่พันครั้งก็ยังจะขอให้ดวงใจ ฉันอยู่ใกล้เธอ
ตอนฟังนี่ได้กลิ่นอายโอ้ยจะร้องไห้ทำไมก็ไม่รู้อะ ตอนฟังได้กลิ่นอายกันเลยแบบธรรมชาติอะกลิ่นธรรมชาตินะเลย เราดูเลย question เรื่องนี้เลยอะ
ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม นั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน ไปหากดาวได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจ กี่พันครั้งก็ยังจะขอให้ดวงใจ
อยากดูแล้ว
ฉันอยู่ใกล้เธอ
โอ้ย
หากดาวได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจ กี่พันครั้งก็ยังจะขอให้ดวงใจ ฉันอยู่ใกล้ เธอ
โอ้ ตำนานผาปันดาว ต้องเจอกันแล้วแหละ เอ๊ะ ฉันรอจิ้นคู่นี้ อ้าว
หากดาวได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจ
พี่กันมาแบบ
กี่พันครั้งก็ยังจะขอให้ดวงใจ
ของผมเองครับ
ฉันอยู่ใกล้ เธอ
ว้าว นิทานพันดาว ก็ สำหรับเพลงนี้เนี่ยเรา อะชอบพี่กันอยู่แล้วตั้งแต่ประกวด The Star เชียร์มาตั้งแต่ตอนไหนตอนนั้น ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วคราวนี้แบบก็ติดตามทุกผลงานอะไรเงี้ยรู้ว่าพี่กันเป็นใครอะไรอยู่แล้วแล้วแบบ พอแบบได้มาร้องเพลงของซีรีส์เรื่องนี้อีกแล้วมันเป็นเพลงที่สไตล์ที่แบบ เหมาะกับพี่กันมากๆคือรู้สึกว่าแบบเพลงสไตล์นี้คือเหมาะกับ พี่กัน นภัทรมากๆจริงๆคือแบบเป็นสไตล์ที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความแบบกลิ่นอายไทยๆใดๆมีเครื่องดนตรีไทยอะไรเงี้ยแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราชอบเลยนะตั้งแต่ที่ตอนแรกเราแบบชื่นชอบนิทานพันดาวคือเรื่องของความแบบ location ไทยอ่ะเรามีอะไรสวยๆเยอะแยะมากมายอ่ะแล้วก็แบบก็คาดหวังกับการเห็น ว่าสถานที่แต่ละสถานที่ที่เขาไปถ่ายทำจะเป็นยังไงแล้วก็ตัวบทที่รู้สึกว่าแบบ มันเป็น นิยายซีรีส์วายที่มันไม่ได้แบบรักกันสมัยมหาลัยม.ปลายใดๆแต่ว่าอันนี้มันคือแบบ เหมือนเป็น ที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวเพลงก็อย่างที่บอกไปคือชอบแล้วแบบพอมาฟังเต็มๆดู MV ไปด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าชอบทั้งดนตรีที่ทำนองออกมาทั้ง แบบ เนื้อร้องที่มันแบบสละสลวยอะใช้คำว่าสละสลวยเลยอะคือมันแบบดีต่อใจอะและประทับจิตประทับใจมากนี่ดิฉันแบบวันนี้วันที่เท่าไหร่อะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววันนี้วันที่20เหลืออีกแค่9วันที่ดิฉันรอคอยมาเกือบปี ก็จะได้ดูกันแล้วสำหรับนิทานพันดาวและคิดว่าทุกคนเนี่ยก็รอคอยกันนะจ๊ะก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมา reaction กันอย่างแน่นอนสำหรับนิทานพันดาว Thousand Star นะจ๊ะกับซีรีส์เรื่องเต็ม นะ ก็ ติดตามกันด้วยนะจ๊ะช่องPONBOWONนะจ๊ะโอเคแต่ว่าใครเนี่ยฟังเพลงนี้แล้วดู MV แล้วนะจ๊ะอยากจะคอมเมนต์เมาท์มอยพูดคุยต่างๆบ้านเอิร์ธมิกเนาะเราก็จิ้นอยู่นะครับแล้วก็เราก็ชอบพี่มิกสหภาพด้วยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยเมาท์มอยกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะจ๊ะแล้วก็ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องPONBOWONด้วยนะครับอยากให้เรา reaction อะไรซีรีส์เรื่องอะไรเพลงอะไรยังไงคอมเมนต์มาบอกกันเหมือนเดิมได้นะจ๊ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย